โซเชียลพากันงงจุลเจิมหนุนผู้ว่ากทมชี้ สิบสอง เทศกาลคล้ายพระราชพิธี สิบสอง เดือนสมัยรัชกาลที่ ห้า นโยบายชัชชาติคือรูปแบบเดียวกับพระราชพิธี สิบสอง เดือนสมัยรัชกาลที่ ห้า เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก แสดงความเห็นเกี่ยวกับนโยบายของชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพ เรื่อง สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนโดยระบุว่าทำในสิ่งดีๆก็ต้องให้กำลังใจกันท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชัชชาติสิทธิพันธ์กำลังคิดขับเคลื่อนนโยบายโปรโมทกรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกใช้ สิบสอง เทศกาลเป็นตัวนำนี่คือการอัญเชิญพระบรมราโชบายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามยุทธศาสตร์ชาติเป็นมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมบริการมาปฏิบัติ สิบสอง เทศกาลก็คือรูปแบบเดียวกันกับการพระราชพิธี สิบสอง เดือนในรัชกาลสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า การส่งเสริมการท่องเที่ยวครั้งนี้ขอให้ท่านผู้ว่ากทมชัชชาติประสบความสำเร็จใหญ่หลวงและจะมีผลต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในยามเผชิญวิกฤตของบ้านเมืองได้ด้วย ผมขอสนับสนุนและขอขอบคุณผู้ว่ากทมชัชชาติถ้าท่านสามารถทำให้เกิดขึ้นเป็นผลสำเร็จได้ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลทั้งนี้ช่วงก่อนหน้านี้หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล ได้เคยออกมาแสดงความคิดเห็นวิจารณ์นายชัชชาติสิทธิพันธ์พร้อมถามคนกรุงเทพว่าจะเลือกสมุนโจรปล้นชาติกลับมาปล้นกทมอีกหรือไม่หรือจะเลือกคนดีเช่นสกลทีต่อมาหลังทราบผลเลือกตั้งหม่อมเจ้าจุลเจิมยังระบุว่า ขอแสดงความยินดีกับชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านผู้ว่ากทมคนใหม่ผมจะรอดูยุทธศาสตร์นพรัตน์ราชธานีเก้าด้านว่า สองร้อย นโยบายพัฒนากรุงเทพเป็นอุดมนิเวศมหาสถานครับ